โอ้ท้องฟ้าอึมครึม มันฝนจะตกเด้อวันนี้เลย มืดฟ้ามัวฝนนะ ให้ลงบ่ายๆลงบ่ายๆ เฮ้ยช่าง ลองทายกันว่าฝนจะตกไหมนี่ ให้ลงบ่ายๆเนาะ เนี่ยมันบดบดมาแล้วนี่ เมฆ มาแล้ว โอ้สำเร็จไปเยอะเลยลุงไม่ได้หยุด เออดีเนาะ ส่งงานชุดแรกไปแล้วเนาะ เสร็จไปแล้วหนึ่งช่วงงานเนาะ อันนี้เป็น เป็นแอนลิฟต์เหรอ หรือบันไดขึ้น นี่ตรงนี้ลิฟต์หรือบันได ที่ส่งครัว อ๋อฐานพระเจ้า โอ้ เออเออใช่ใช่ลุงลืมนึกไป ที่ตั้งพระเจ้าหลวงอะเนาะ อ๋อฐานพระเจ้าแม่นแม่นอ๋อ ลุงมองผิดนะเห็นไหม ถ้าไม่ถามนี่ลุงจะเข้าใจว่าเป็นเป็นบันไดหรือทางขึ้นลิฟต์ เหรอ เออจะมาได้ไหนไหมเห็นไหมถ้าลุงไม่ถามลุงจะเข้าใจผิดไปตั้งนานน่ะ ขออนุญาตเด้อ ลุงขอดูหน่อย ลุงเพิ่งได้หยุด อ๋อเอ้ยสุมาเด้อ อ๋อลุงลุงเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นบันไดหรือว่าเป็นเป็นทางลิฟต์ส่งของนี่นะ อ๋อเป็นฐานพระเจ้า ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ โอ้ขอบคุณขอบคุณนี่ให้ความรู้ลุง <laughs> ถ้าไม่ถามนี่ลุงเข้าใจจนจนแล้วนะ <laughs> นึกว่าเป็นทางขึ้นลิฟต์นะนะ อ๋อบันไดอยู่ทางโน้น โอ้โทษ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 เด้อลุงได้สัตว์บันทึกไว้ เอาเด้อศรัทธาท่านไหน ผู้มีใจบุญอยากจะร่วมทุนสร้างวิหารศาลา กับ ท่านเจ้าคณะ ก็ แสดงเจตจำนงออกมาร่วมสร้างทำบุญ กับท่านศาลาวิหารยังต้องการ ผู้มีใจบุญอีกมากมายครับ ส่วนข้าพเจ้าก็ซื้อหวยไว้สามสิบล้าน <laughs> เออถ้าถูกแต่นี่ทานสามล้านเลยตั้งมโนไว้นะโอ้แต่นะถ้าถูกสามสิบล้านทำได้กันเนาะ
โอ้ครับผม
เออสามล้านนี่สบายกันเนาะ เออแต่นะลุงบริอูเล่นนะสาธุ ขอพระอาทิตย์เป็นพยานเด้อซื้อไว้แล้ว ถูกสามสิบล้านอย่างเปิ้ลเนี่ยถวายทาน ให้สามล้านเลยนะ ห้าล้านยังได้เนาะ เออ เป็น ห้ามอกสามล้านนี่อยู่ไหม
ถ้าผมถูกสักที่สองล้านเลยผมผมมาทำมาแค่ห้าแสน
นั่นน่ะเห็นไหมโอ้ใจเดียวกันใจเดียวกันสาธุขอให้สำเร็จเนาะ
ครับผม
เรามีเจตนาดีด้วยกัน เออเนาะแต่นะถ้าถูกลุงทำแต่นะ เพราะลุงก็เป็นศรัทธาบ้านเฮาเนี่ย ทำก็ไม่ใช่ไปไหนเนาะประโยชน์ก็อยู่ในบ้านเฮา โอ้ขอบคุณเด้อนายช่างเด้อเอาลุงสุมาเด้อลุงได้ถ่าย ครับผม หอยไอ้ถูกเด้อสิบสองล้าน ทำห้าแสนลุงถูกสามสิบล้านลุงจะทำห้าล้านหมดแหละ สาธุสาธุแต่นะทำแต่นะบ่ได้อู้เล่นนะ ถูกแท้ทำแท้เนาะ